เออ
โอ้ยเหี้ย
เอาของบอลจะไปฝรั่งเศสพูดอะไรหน่อยเว้ย
ไม่พูด
ไม่พูดด้วยนะ อาตูนมีอะไรจะบอกเพื่อนบอลไหมครับ
โชคดีหาผู้ชายเผื่อด้วย
ไอ้เหี้ยโด
อ้าวเฮียบอลก็ต้อง test ก่อนปะเนี่ย
เจ้าของเจ้าของ
ขอบคุณมาก
คุณเฮียอะไรวะยังไม่ทันทำอะไรให้เลย
วันนี้มาวันนี้ไง
เฮ้ยเฮนโดซึ้งอ่ะ
สนับสนุนโดยลีโอ อ้าวเฮียไม่ขึ้นว่ะไม่โดน
เฮ้ยมึงบอกกูก่อนเดี๋ยวจะเข้ากล้องอ่ะชิบหาย
มึงไปสั่งเป็นไฟไหมเงิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้แม่งเลย เทแบ่งดิ
พูดอะไรกล้องหน่อยพูดอะไรกล้องหน่อย เออนั่นแหละดีมาก
เอาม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 า
ชูชาติพูดอะไรกับเพื่อนบอลหน่อย โอ้ยคุยมึงเท่มากดิ มึงเท่มากดิ เสถียร โอ้ยปลายหล่อมากดิ
เอาเหรอ เฮ้ยบอล โชคดีวันไหน ขอให้นายไปดี
โอ้ยเฮีย
อยากเข้าใกล้เดี๋ยวมันเบอร์
มึงจะถ่ายกูได้มันไม่หลุด
ได้ได้ได้
สู้ๆเว้ย
เดินทางดีๆนะ
ทางดีเด้อ
อย่าอย่าไปโดนแหม่มฝรั่งข้างล่างไปข่มขืนเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอามึงไอ้เหี้ยอะไรมึงบอกกูดิมึงบอกกู
เฮ้ยมั่งบอลผู้ชายผู้ชาย
ไปฝรั่งเศสพูดให้รู้เรื่องนะไอ้สัตว์
แม่งจับอย่างเงี้ย
มึงเข้าใจปะ
อ๋อมึงไม่เห็นตอนมันมันพูดเหรออะไรนะปารีสอ่ะ ปะปะเออ
ไป ไปฝรั่งเศสพูดให้รู้เรื่องนะมึง
ไหนเทสเทสพูดรู้เรื่องหรือเปล่า ปารีสออกเสียงไงนะปารีสออกเสียงไงนะ
ป้า
อะไร บ้าคือบ้าคืออะไรวะ
ปลาหีปลาหีเอ้ย
ป้า
ปลาหีปลาหี
เออถูกต้องประมาณนี้แหละ
เฮ้ยเฮียไม่เข้า
เฟดเฟดจบด้วยเฟดจบด้วย
ไปจับที่หน้าเขา
เราต้องออกไปสนามบินที่บ้านเราแล้ว
ต้องชัดนะ ไม่ชัดแน่เลยชัดปะ
พัด
ชัดไหม
อ่าจบเด้จบเด้
พี่นภัสถ่ายภาพนะคะพัดรายงานก่อนนะคะ
ครับ